สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ ครับเมื่อจากครั้งที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วที่เราพาไปทำเรื่องของ QR code นะครับ วันนี้เราก็จะมา ประยุกต์ใช้นะครับ QR code ที่เราได้มานะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะเอาโค้ดส่วนหนึ่งนะครับ เอามาทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับ ไว้ให้ลองใช้แล้วก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เรียกว่าโค้ดซะทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ url เอาไว้ให้ด้วย ส่วนในการที่เราจะมาทำนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูการประยุกต์ อันนี้ผมทำอีกแบบหนึ่งมาให้นะครับ เพื่อให้รู้สึกว่ามันมีความง่ายไม่ใช่ง่ายสิเรียกว่ามันมีความสะดวกในการที่เราจะ create barcode ขึ้น QR code ขึ้นมานะครับ โดย QR code นี้เนี่ย สามารถทำเป็น text ได้ด้วยนะ แล้วก็ส่งข้อความออกเป็น text วิ่งเข้าไปที่บอทได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างตรงนี้นะครับ ผมจะ สมมุตินะครับในเรื่องของตัวข้อความธรรมดาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือผมจะเรียก QR ขึ้นมานะครับ QR code นะ ผมก็จะใช้ keyword ที่ผมถูกสร้างไว้ก็คือ QR ครับ หลังจากนั้นนะฮะ พอผมกด enter เข้าไปนะครับทีหนึ่งนะ มันก็จะถือว่าเป็นเงื่อนไขที่สองก็คือผมจะ ใช้เป็นคำพูดเลย ผมจะใช้คำว่าสุ่มนะครับ เป็นข้อความนะ หลังจากนั้นผมก็กดส่งเข้าไปนะครับ พอบอทได้รับรู้ข้อมูลนะครับ ก็ทำการส่ง ตัว QR code ที่เป็นไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะ เราก็สามารถที่จะเซฟเก็บเป็นภาพได้ด้วย แต่พอคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าถ้าสมมุติว่าผมเซฟเก็บเป็นภาพเข้าไปนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะไปเรียกใช้เจ้า QR code นะครับ ผมก็เข้ามาที่นี่อืมแล้วก็มาเลือก QR นะครับ พอมาเลือก QR เสร็จปุ๊บผมก็มาเลือกภาพที่เป็น QR code ของผมเองนี่ประมาณนี้มันก็จะขึ้นคำว่าสุ่มนะครับเป็นครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ หลังจากนั้นผมก็ลองมาส่งมาที่บอทดูนะครับ มาส่งมาที่บอทตัวเองนี่แหละ ปึ้งข้อความมันก็ถูกเข้ามานะครับ พอถูกเข้ามาเสร็จปุ๊บ keyword ถูกต้องนะครับ ก็บอทก็ทำการรับข้อมูลของตัว keyword นั้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ทำการปล่อยเอ่อการตอบของบอทออกมานะครับ ในที่นี้ผมใช้คำว่าสุ่มก็คือ ผมจะมาวัดดวงในการจับรางวัลเท่านั้นเองเนาะพอเราใช้ QR code ให้เกิด เป็นเขาเรียกว่า เป็นการใช้ข้อความนะประยุกต์ใช้ข้อความ คราวนี้ QR ของผมนะครับ ตรงนี้ที่จะให้มัน create ขึ้นมานะ เมื่อกี้เราทำเรื่องของข้อความไปแล้วนะ คราวนี้เราจะมาลองดูว่าถ้าเราทำลิงก์จะเป็นยังไงนะครับ ในที่นี้นะครับในลิงก์นี้ผมก็จะไปยกตัวอย่างเอาเรื่องของตัวสติกเกอร์แล้วกันนะครับ ในสติกเกอร์ผมก็จะวิ่งเข้าไปที่ร้านค้านะ ผมจะเอาสติกเกอร์สักหนึ่งลายขึ้นมานะครับ อืม เดี๋ยวหยิบมาสักหนึ่งลายแล้วกันนะฮะ แหม พอจะเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้ทุกทีนะเวลาที่แบบจะอัดคลิปหรืออะไรนะอินเทอร์เน็ตก็จะช้าหรือมันจะต้องมีอะไรที่แบบคอยขัดจังหวะไม่สามารถที่มันจะลื่นไหลได้สักทีเดียวเลยนะ เอามาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ยอ่ะไม่มาไม่เป็นไรเราเรียกในบอทของเราเองก็ได้เราไม่ง้อนะครับตรงนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะเรียกเจ้าสติกเกอร์สักลายขึ้นมานะฮะ ผมก็เรียกเจ้า keyword ของสติกเกอร์ขึ้นมานะครับผมก็ได้สติกเกอร์หนึ่งลายนี่แน่ผมก็จะมาเอา QR มันเท่านั้นเองนะ นี่ผมก็จะมาเอาตัวที่เรียกว่าลิงก์อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ QR code แบบที่เป็นลิงก์ขึ้นมาใช้นะครับผมก็จะ copy ลิงก์ก่อนเลยนี่ copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมเมื่อกี้ผมใช้ keyword แรกก็คือผมใช้คำว่า QR นี่ แล้วก็ เว้นไปหนึ่งบรรทัดนะครับแล้วก็วางด้วยลิงก์เสร็จผมก็ส่ง เข้าไปนะครับด้านในให้บอทได้รับรู้นะครับในการรับลิงก์ลิงก์ลิงก์อะไรก็ได้นะเราอยากจะเอาอะไรมาใส่ก็เอามาใส่ได้เสร็จแล้วมันก็จะ create ออกมาเป็น QR code พอเป็น QR code แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนาะเราก็ทำแบบเดิมได้เลยนะเซฟเข้าไปนี่ เซฟเข้าไปในในเครื่องเรานะหรือจริงๆแล้วเราจะแชร์ภาพตัวนี้นะออกไปก็ได้ แต่ตรงนี้เราเซฟก่อนเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าเราทำลิงก์นะทำแบบเป็นลิงก์เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนี่แน่ อ่ะขึ้นมาอีกอันนึงนะครับผมก็คลิกเข้าไปมันก็ดึงภาพตัวที่เป็นการสแกนนะครับสแกนตัว QR code ก็วิ่งมาลิงก์ตามที่เราทำลิงก์ที่ต้องการนะครับแล้วคราวนี้สมมุติว่าเราส่งลิงก์บ้างนะเราส่งลิงก์เมื่อกี้นะเมื่อสักครู่เลย เมื่อสักครู่นี้ผมจะส่งลิงก์เข้าไปให้เพื่อนนะนี่ ผมก็จะส่งลิงก์ภาพแบบนี้เลยให้เพื่อนไปนะ แล้วเสร็จแล้วเพื่อนก็ทำการ ดู QR นะแล้วก็เซฟ ไม่ต้องเซฟก็ได้เปิดอย่างนี้ไว้นะแล้วเสร็จแล้วผมก็จะใช้มือถือนี่เซฟเข้าไปที่เครื่องนี้นี่ตัวนี้ผมก็จะเข้าไปแล้ว QR ที่ผมเซฟไปคราวนี้ผมก็จะเอามือถือนี่แหละมาลองสแกนดู ลองสแกนดูแล้วมันจะวิ่งตามนั้นจริงไหมนะครับผมก็เปิดสแกนนะ นี่แน่เปิดสแกน QR เสร็จแล้วเราก็มาลอง test ดูนะครับ ตื้ออ่าภาพชัดย่างอ่าชัดแล้วมันก็วิ่งตามลิงก์เข้ามาเลยนะครับก็จะเป็นตามภาพที่เห็นในจอมือถือเนี่ยนะครับก็ ทำให้มันสามารถ ทำอะไรก็ได้ให้มัน create ออกมาเป็น QR code ประยุกต์ใช้แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะประยุกต์นะครับตรงนี้ผมทำไว้ก็คือทำเป็นข้อความก็ได้นะสามารถสร้างข้อความให้เป็น QR หรือเราจะใช้ลิงก์ url อะไรก็ได้ที่เข้ามาแล้วก็ทำมาเป็น QR นะครับลองประยุกต์ดูแล้วลองนึกดูนะว่าทำยังไงนะครับเสร็จแล้วผมก็มานั่งนึกต่อนะว่าเพื่อนๆสร้าง LINE ChatBot นะครับก็มีการเชื่อมหลายแบบนะครับบางบางท่านก็เชื่อมแบบ Dialogflow บางท่านก็เชื่อมผ่าน Google Sheet โดยตรงนะ เสร็จแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาโค้ดอะไรยังไงให้นะ เดี๋ยวผมทำโค้ดบางส่วนนะ แล้วก็ทำตัวลิงก์ URL เนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ส่วนถ้าแบบอยากจะให้รู้ว่าเอ้ยเราไปใช้ตัวไหนนะก็ ลองมาทักผมก็ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะลองเข้ามาในกลุ่มมาถามดูก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ บอกขั้นตอนของการที่จะเอาไปเชื่อมยังไงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่จะเอาไปประกอบเข้ามาอยู่ใน LINE ChatBot ของเรานะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเอามาประยุกต์จากคลิปที่แล้ว ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะดูไม่มีความสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เลย ลองทำใหม่ ผมก็เลยไปปรับปรุงใหม่ให้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้มันเป็นไฟล์ภาพออกมาแล้วเราก็เอาไปใช้ได้ สามารถเซฟ QR ก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำนะครับ ก็เปิดเป็น QR ขึ้นมาแล้วก็ไปปริ้นก็ได้นะ แล้วก็ไปแปะตาม ส่วนที่เราอยากจะให้สแกนนะครับ หรือว่าเราจะเช็คชื่อหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ทำ create QR ขึ้นมาแล้วเราก็เดินไปสแกนสแกนสแกน มันก็จะวิ่งก็ได้ ถ้าเราเป็น keyword เราก็ให้เขาสแกนขึ้นมาเสร็จแล้วก็คลิกแล้วก็เพื่อให้มันวิ่งไปสิ่งที่เราต้องการนะครับ โดยที่ให้เราพอเราสแกนหน้าเสร็จก็บอกเขานิดนึงว่ากดแชร์นะ แล้วก็แชร์เข้ามาที่บอทมันก็จะเจออะไรที่แบบเราเตรียมเอาไว้ให้เซอร์ไพรส์เขาก็ได้ประมาณนี้นะ ก็คิดว่านะครับว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่ประยุกต์ใช้แล้วก็ลองหาประโยชน์จากมันนะครับ แล้วก็เอาไปลองใช้ดู ส่วนอย่างที่บอกนะผมจะทิ้งโค้ดบางส่วนนะครับ ทิ้งไว้ที่ใต้ description แล้วก็ลิงก์ URL ที่จะเอาไว้ประกอบเพื่อให้มี QR code ขึ้นมานะฮะ ส่วนการผสมผสานระหว่างเพื่อนๆคนไหนใช้บอทไปเชื่อมกับอะไรนะครับ ก็ลองทักผมเข้ามาดูแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาบอกว่าประกอบร่างยังไงให้มันได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็คงต้อง อจบในคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีเทคนิคอะไรดีๆ ก็อย่าลืมช่องนี้ด้วยกันนะครับ iton five ครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีครับ